และด้านหลังนี่นะคะ ก็คือซุ้มประตูทางเข้าวัดทางด้านทิศตะวันออกค่ะ มีลักษณะเหมือนประตูวังโบราณนะคะ สร้างด้วยไม้ขนาดใหญ่ค่ะ เมื่อเราเดินตรงเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับพระพุทธ เมื่อเราเดินตรงเข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับพระพุทธชินราชประดิษฐานอยู่ค่ะ ค่ะและทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นอาคารกองทุนคงบุญและรูปเหมือนของหลวงปู่โตพรหมรังสีค่ะ